นายเวนตงแซ่ฟู นายกสมาคมวิญญูชนไทย จีนและคณะกรรมการสมาคมได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เทศกาลโคมไฟ เพื่อเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งเทศกาลย่วนเฉียว เทศกาลโคมไฟ ถือเป็นคืนแรกของปีใหม่ที่จะเห็นพระจันทร์เต็มดวง เทศกาลย่วนเซียว ซึ่งเป็นหนึ่งในเทศกาลสำคัญของจีนนี้ ได้มีมากกว่า สองพัน ปี โดยเทศกาลนี้จึงหมายถึงคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเป็นครั้งแรกของปี ซึ่งวันตรุษจีนคือวันปีใหม่ของจีนนั่นเอง ซึ่งปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นปีทองแห่งมิตรภาพ ห้าสิบ ปี สานสัมพันธ์การทูตไทยจีน ซึ่งบรรยากาศในงานมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยจีนแบบอลังการอีกด้วย
สวัสดีครับ วันนี้คือวันสำคัญของวิญญูชนไทยจีน วันนี้มีงานเหวียนเซียว เหวียนเซียวคือที่เมืองจีนสมัยฮั่น เป็นสมัยฮั่นอู่ตี้ ตอนนั้นก็เขาชอบไหว้พระ ก็เขาไปไหว้พระบ่อยๆ ก็พอดีวันหนึ่งก็ถึงก็ก่งถึงสัตว์จริง ก็เห็นข้างนอกมีไฟสว่าง ก็กลับมาวางก็สั่งไว้ว่าต่อไปทุกปี ที่วันที่สิบห้าตรุษจีนก็ต้องมีฉลองหวังหวังเซียว หวังเซียวก็คือว่าปีหนึ่งคือเป็นลี่ลี่ชุงครั้งแรกที่เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นปีอีกปีหนึ่งก็วันที่สิบห้านี้ ก็ทุกคนก็เปลี่ยนเป็นสุขภาพดีเดี๋ยวก็ใจปลื้มใจ เพราะว่าตรุษจีนเพิ่งผ่านมาผ่านตรุษจีนใครๆก็ดีใจ ตรงหลังก็มีโคมไฟมีซาเล้งสิงโตมังกร ก็เป็นประเพณีนี้ที่สำคัญ ครอบครัวก็อบอุ่นที่ลูกไปที่ทำงานที่อื่น ก็วันนี้ก็ต้องกลับมาที่ทางครอบครัวมาอยู่ด้วยกันก็อบอุ่นด้วย ขอให้ไทยจีนประชาชนทุกคนมีความสุขความเจริญสมาคมพี่น้องทุกคนเจริญรุ่งเรือง
我祝大家看到我马上发财。
วันนี้คือ วันดีวันตรุษจีน สมาคมของเวียนชวนเนี่ยมาจัดการฉลอง วันตรุษจีนนะครับ คือ วันตรุษจีนเนี่ย ไทยจีนก็ครอบครัวเดียวกัน ประเทศคนจีนคนไทยก็นับถือ วันตรุษจีนนี้วันนี้ขอให้ วันวันนี้ ได้จัดโดยสมบูรณ์แล้วก็ พี่น้องชาวจีนชาวไทยขอให้สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่นการงานราบรื่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพลเอกเทิดศักดิ์ดำขำนะครับเป็นที่ปรึกษาของ สมาคมวิญญูชนไทยจีนวันนี้ก็เป็นวันดีอีกครั้งหนึ่งที่พี่น้องของสมาคมวิญญูชนไทยจีนนะครับที่อยู่ในประเทศไทยได้จัดงาน ในการรำลึกเรียกว่าวันโคมไฟหรือวันตรุษจีน นะครับซึ่งพี่น้อง ชาวจีนพี่น้องชาวไทย ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและประเทศจีนต่างเฉลิมฉลองวันสำคัญวันนี้ผมในฐานะที่ปรึกษาของสมาคมวิญญูชนไทยจีนก็ขออวยพรให้พี่น้องสมาคมวิญญูชนไทยจีนพี่น้องคนจีนพี่น้องคนไทยทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ในประเทศจีนจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับและปีนี้เป็นปีครบรอบความสัมพันธ์มิตรภาพไทยจีนห้าสิบปีซึ่งถือว่าเป็นปีที่เป็นปีมงคลเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขราบรื่นแล้วก็ค้าขายร่ำรวยทุกคนครับ
Happy New Year วันตรุษจีนเทศกาล元宵，祝大家元宵节快乐。
วันนี้เป็นวัน元宵เป็นวันดี ขอให้ ทุกคนมีความสุขความเจริญขอให้ประเทศจีนกับประเทศไทย สองประเทศเป็นพี่น้องกัน ขอให้ทุกคน ร่ำรวย新家如意，新年发财ขอบคุณมากทุกคน